สวัสดีเจ้า ตอนนี้นางน้อยก็พาทุกท่านมาที่ร้านอาหารทะเลเผาจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า ดีใจขนาดเจ้าที่ว่าอีนางน้อยนะเจ้า มาผ่อพระนางหน่อเจ้านะเจ้า นางน้อยกับเป็นแค่เจ้านางปลายแถวเดี๋ยวจะฮื้อดูนะเจ้าว่าพระนางหน่อเจ้าเป็นไผ่นะเจ้า
มะขามกันแหละว่าได้มะขามแรงอ่ะ
อันนี้พระนางหน่อเจ้าเจ้า
ดีใจ ดีใจ สวัสดีค่ะคอนเซปต์เดิมนะคะตามคอนเซปต์ของเรามะขามว่าไงนะดีคะ
ครับ ก็วันนี้ก็มาที่คุ้มของพระนางหน่อเจ้าเจ้า
วันนี้แบบ
ดีใจยิ่งแลอันอย่างก็ฮี
อยากไม่วันนี้มานะคะพาน้องมะขามแล้วก็เด็กๆของใบพร มาอะไรมาทานข้าวนะคะเดี๋ยวคืนนี้เรามีคอนเซปต์เป็นตัวร้ายหรือเปล่า
เป็นอันนี้เจ้า
ไปชี้ตัวผู้ร้ายเถอะ
พูดไง ไปชี้ตัวผู้ร้ายอ่ะเจ้า
เพราะว่ามะขามมาถึงเชียงใหม่อ่ะมะขามโดนทำร้ายเราต้องไปชี้ว่าคือใครเดี๋ยวตามอีกไม่ได้
เพราะว่าเดี๋ยว พระนางหน่อเจ้าจะพาไปชี้ตัวจากเชียงตุงใช่ไหมเจ้า
ว่าไงคะน้องหนึ่ง หนูหนึ่งใช่ไหมหนูหนึ่ง
ค่ะ
สวยๆค่ะนี่ก็โดนทุกคนโดนหมดแล้วก็เดี๋ยวจะไปโดนชี้ตัวนะคะถ้าไงเดี๋ยวคอนเซ็ปต์ต่อไปนะคะข้าราชการเชิญค่ะ